สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับหมูทอดสูตรต้นหอม วิธีหมักเนื้อหมูง่ายๆ เนื้อกรอบนอกนุ่มใน ใช้วัตถุดิบน้อยอย่าง ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี ติดใจทั้งบ้าน ทำง่ายมากเลยค่ะ เจ๊ปานใช้เนื้อหมูสันนอกแบบนี้ค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ปรุงรสง่ายๆด้วยซอสถั่วเหลือง พริกไทย น้ำมันหอย แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ ไข่1ฟอง แล้วก็เป็นต้นหอมแบบนี้ค่ะ นำเนื้อหมูมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้นะคะ ความยาวประมาณ5เซนติเมตร หนาประมาณครึ่งเซนติเมตรนะคะ หน้าตาประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเจ๊ปานจะหั่นต้นหอมประมาณ1กำมือแบบนี้ค่ะ ต้นหอมเจ๊ปานขี้เหร่หน่อยนะคะ เพราะว่าเจ๊ปานปลูกเองค่ะ ซอยต้นหอมเป็นข้อเล็กๆ ข้อละประมาณครึ่งเซนติเมตรค่ะ ต้นหอมมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเจ๊ปานจะนำหมูมาปรุงรสนะคะ ใส่เนื้อหมูลงไปในโถตามด้วยซอสถั่วเหลือง แล้วก็น้ำมันหอย พริกไทย แป้งข้าวเจ้า ตอกไข่ลงไป1ฟองค่ะ และสุดท้ายนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ต้นหอมที่เราซอยเอาไว้ แล้วคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้าเนื้อเข้ารสกันนะคะ เพื่อนๆจะใช้เนื้อไก่ ใช้เนื้อปลาเนื้อกุ้ง ทำสูตรนี้ได้เช่นกันนะคะ เสร็จแล้วเจ๊ปานจะหมักหมูทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อให้เครื่องปรุงทั้งหมดเข้าเนื้อเข้ารสกันก่อนค่ะ เสร็จแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ พร้อมที่จะเอาหมูลงทอดแล้วค่ะ น้ำมันร้อนแล้ว ค่อยๆหย่อนเนื้อหมูลงไปทอดเลยนะคะ เว้นระยะห่างเพื่อไม่ให้หมูติดกันค่ะ ตอนทอดตอนนี้เจ๊ปานจะตั้งไฟกลางเอาไว้นะคะ เพื่อให้เนื้อหมูไม่ร้อนเกินไป ถ้าไฟแรงอาจจะไหม้ได้ แป้งชุบด้านนอกอาจจะไหม้ได้ แต่เนื้อหมูยังไม่สุกค่ะ หมั่นกลับด้านเมื่อด้านล่างเริ่มสุกร้อนแล้วนะคะ หมูทอดก็เริ่มเหลืองสุก สวยงามน่าทานค่ะ คอยกลับด้านไปมา จนกว่าเนื้อหมูจะร้อนสุกและเหลืองทั่วนะคะ เมนูนี้คุณแม่สามารถทอดเอาไว้ให้ลูกน้อยทานที่โรงเรียนตอนกลางวันได้เลยค่ะ รับรองเลยค่ะว่าลูกๆต้องชอบแน่ๆ เป็นการฝึกให้เด็กได้ทานผักด้วยค่ะ เมื่อเหลืองสุกทั่วแบบนี้แล้ว ตักหมูทอดใส่กระชอนพักให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ในครัวหอมกลิ่นหมูทอดต้นหอมมากๆเลยค่ะ หอมไป9บ้าน8บ้านเลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ หมูทอดต้นหอม สูตรทำง่ายๆที่บ้าน ใครทำก็อร่อย ขั้นตอนแสนง่าย วัตถุดิบน้อยอย่าง เพื่อนๆจะเอามาทานกับข้าวสวยข้าวต้ม หรือจะเป็นข้าวเหนียวก็อร่อยค่ะ และสามารถต่อยอดนำไปทำขายได้เลยนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานหมูทอดต้นหอมก่อนค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามชมครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ